สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
วันนี้เรามากินอะไรเนาะจิ้มจุ่มค่ะ
อ๋อ เขากินจิ้มจุ่มใช่ไหม
ใช่ เป็นร้านมินิมอลน่ารักน่ารักแถว
ตัว อ๋อ
อ่าจางวาง
อ๋อจุ่มนัว
ใช
จุ่มนัวยกเข่งนะคะท่านผู้ชม
่
และตอนนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงของเขาเนาะที่เป็นเครื่องจิ้มเขาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูเขานะคะ เนี่ยจุ่มนัวยกเข่ง สิบเก้า บาทค่ะท่านผู้ชม ร้านอยู่ที่ไหนคะ ร้านอยู่ที่อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ เมนูยกเข่งนะก็จะมีหมูหมักหมูสามชั้นหมูเด้ง อ่าตับหมูไส้หมูนะคะเนี่ยก็คือพวกปลาหมึกสบายนางอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะ แล้วก็เนี่ยวุ้นเส้นอะไรต่างๆ ด้วยรายการไก่ก็จะมีนะคะ
ช่วย
เมนูเครื่องดื่มนะ ก็จะเป็นน้ำเปล่าน้ำแข็งแล้วก็โค้กนะคะ
อันนี้ให้
แล้วก็ทีนี้ก็เป็นเมนูยกเซต
ช่วยเหลือตัวเอง
อันนี้จะเป็นยกเซตคือชุดหมูมีหมูหมักเครื่องในหมูแล้วก็ชุดเนื้อเนื้อหมูสบายนาง แล้วก็ชุดทะเลกุ้งหมึกหมึกกรอบลูกชิ้น ปลาดอรี่นะคะ แล้วก็ผักรวมฤดูตามฤดูกาลนะคะ เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมีภาชนะอ่าภาชนะในการนี่นะคะ จานเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวจะเริ่มมีอะไรทยอยทยอยเข้ามา มาค่ะ ท่านผู้ชมมากินกันนะ